เอ๊ะ <laughs> เอ๊ะมัน
ป่าเป็นไงวะนั่น
หายแล้ววะงูตีเบ็ดอ่ะ นะตะเพียนเข้าจังอ่ะ
จะว่าอยู่ซื้อบ่ดีบ่จริง จะปัดตะเพียน
โอ้ย ปลาตะเพียนกับปลาคือเอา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 เร็วเร็วเร็ว โอ้ย
ได้อยู่
<laughs> เห็นยังเนาะ เฮ็ดปลาหลุดสองเที่ยแล้วเนี่ย
มันสั่นไงมันน่าโดดตรงน้ำไง ตัวนี้มันแท้ตัวเลยมุดเลย
มันบ่เป็นมันบ่เป็นหาดดิเนาะ
เดินไม่ได้เลย
มันสั่นลงมาลงไปอะ
ต้องออกกระมังมาแล้วมั้ง
เอามาไว้ครอบดิ
วางใส่กระมังแล้ว
เอาอันแล้ว
มาละ
บอลอันเนี้ยอันนี้ก็ได้เนี่ย วางรถ
เออ
โอ้เฮ็ดเป็น ไอ้ไอ้อย่างหลัก
นี่เห็นบ่
เฮ็ดหลักไว้แล้วก็หั่น
เออ
เนี่ยหั่นนี่ไว้นี่ก็ได้นะ ห้อยไว้
เนาะ
เออนี่หั่นไว้อย่างซี่ก็ได้เนี่ย หั่นขึ้นมาก็
ยกไว้นี่
ยกไว้นี่เลย
โอ้ยด่วนได้ตัวตั้งมันนะ เดี๋ยวตั้งมันนะ
อืม มันบ่โดนเหรอเนี่ยมือเนี้ย
อย่างนี้เนาะ มันชาติตัวนึงแล้ว
หลุดลงน้ำมา
หัน ขึ้นมาได้
อ้าวหลุดตัวเดียวไปยัง อย่าให้หลุดเบิด
โอ้มันก็จัง
ไปกันจังไงวะ
ไฟมันท้ายเขาหาย่างจริงนะ ลำบากเขาจังนี้มุนเข้าไปกันไฟ
ครับ
ควันถูกคนควันนี่มันโอ้ยตายจนคนนี้ว่าอย่างนั้นหรอ
นี่นี่มันมันไหม้ไหม้อยู่ทางไหนนะ
นี่นี่ นี่ควันดูว่าโยกอยู่วะ เนี่ยอยู่กุ๊บนะ อยู่กุ๊บเลย
เอ๊ะปากขึ้นดีจังอะ น้ำเริ่มแห้งแล้ว
หินทับไปนะ
ฮะ
หินทับไปนะ
โอ้ยผมอยู่นี่บ่ต้องห่วงบ่ปิว โอ้ย
ว่างเนาะ ควันก็ได้
เอ๊ะจับปลาในน้ำได้ก็เก่งแล้วเนาะ
ร้อนต่ออยู่นั่นเลย
<laughs> อยู่กับหมูมันดิ
นี่งูนี่นี่นี่
เออหมูก็อยู่นี่เออดิ
หัวไปจู้กันเลยว่าดุมกันเลย
เหรอ
เหลือ
เอาอีกอ่ะ ปาด
น่าหลุดไป
ดูนะ
แป๊บเดียววะ แปลงย่อมซะแล้วนะ
อยู่นี่แหละมันแล่นมันว่ายโชบอยู่นี่หนึ่ง
เนี่ยถูกนะ
นะ เป็นฝูงมันอยู่หนึ่งฝูง
มาหาฮอตขึ้นแล้ว
เอารถอ่ะ <laughs> แสดงว่ามันเกาะเกล็ดมัน
ปักแรงไปฮะ
ฮะ ถ้ามันกินนี่มันต้อง ติดแล้ว
ข้างตัวเอวมันมั้ง
นะ อู้ ไปเหรอ อีซบดิ
สวายที่
อืม
มันเป็นสวายเสียว่า
เดือนหน้าก็สิไปปักห้วยขอนแก่น ไป เบิ่ง เฝ้าเบิ่งเขาเยอะปลาไก่
ไปกัน
ไปบ่
ไป
เออ
ไปเนี่ยถึงมันแห้งแห้งอะไรก็ไปอยู่ท่าเรือพุ่นนะ
บ่ เดือนเดือนเมษาเนาะ
แห้งอะไรวะเนี่ย
มี มีนาเมษานะ
เราก็ไก่เพื่อน แต่เพี้ยนนี้แต่เพี้ยนตัวนี้มันเป็นโลนะ
นี่นะ สวงหันสวงทองบักไงทองบักไงเนาะเว้ย มีใครอะ
ก็ไปอยู่หลังน้ำได้แน่นอน
ไปว่านแหไป ไปเบิ่งเพิ่นว่านแหเอาปลาไก่อะนะ
น้ำแห้งแล้วมั้ง
ครับ
ไปท่าเรือแล้ว
ไปพายเรือ ปีกายนี้ว่าพื้นปีกายนี้ไปพาย
ไปแล้ว
เรือให้
แล้ว
<laughs> ฮะ
อีกเป็นรถนั่นนะว่านเหี่ยแล้ว
โอ้เขาว่านข้างในวะ
เหนือ
ทางที่บ่ใช่มีทาง ท่าเรือฮะ
ใช่ลิ้นก็
ท่าเรือมันบ่ใช่มีทางปลาไก่ โอ้ยอยู่ทางโคตรหินทางหั่นหัว อยู่ทางในวะ ใครเป็นใครปากคาเวียร์เนาะ <laughs> ไอ้บักไง เจ็บทอนิ้ว ปลายนิ้วก้อยนะ
ใครมา
ครับ มีไข่ไว้นำอันนั้นเด้ ขอนไม้นะ
ป่าอย่าง
ปลาไก่นะ
นะ
ครับ
ใครคนไม่แห้งอ่ะ
ครับ เห็นปันโอ้ย แต่ไข่มันบ่ไข่ไหลอ่ะ จาก จากร้อยฟองใช่ไหม หรือว่ามัน ไข่ไว้กับ พื้นกับอันนั้นนำอะ เราบ่เห็นมันนะ
มาใคร
ฮะ ไข่ไข่นะเห็นไข่ ตีเป็นห้องก่อ เฮ็ดเป็นห้องก่อ ปลาไก่อะ เอาอีกอยู่ติ
บ่เกาะเนี่ยนะ โอ้ยปวดหัวเนาะ ป่ากันแย่อย่างนี้
หนักตึงเลยสิ ถุง
พอบ่
โอ้จีขอนไม้
แม่นแต่น้องเนาะ
โอ้ปลาคอใหญ่
เอาไง
ปลาคอใหญ่
โอ้ยเกาะอีกจ้าบัดแนวบ่ให้ก่อนอ่ะ พื้นที่จะกว้างทุกกว้าง